ผมขออนุญาต ดำเนินการอย่างนี้นะครับ ผมจะสรุปนิดหนึ่งสรุปไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญ ส่วนท่านที่ไปทางมีคำถาม เก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยตอนสุดท้ายผมจะพยายาม save เวลาไว้ให้มาก ๆ เพื่อจะเก็บไว้ให้ พวกเราถาม สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยนะก็คือคลัสเตอร์ ของ ARI นะครับ ถ้าเผื่อเป็น Healthcare Worker ให้ 3 คน แต่ 3 คนมันแยกกันอยู่คนละวอร์ดอย่างนี้ ถือว่าเป็น 3 คนไหม หรือว่า 3 คนในวอร์ดเดียวกัน เช่นมีพยาบาล 3 คน อยู่วอร์ดตึกหนึ่งคนหนึ่งอีกตึกหนึ่งคนหนึ่งอีกตึกหนึ่งคนหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ไหม
ถ้าวอร์ดเดียวกันเนี่ยใช่แน่ๆค่ะอาจารย์แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในวอร์ดเดียวกันนี่ก็คืออาจจะต้องซักประวัติเพิ่มเติมว่าเขาสัมผัสใกล้ชิดกันหรือเปล่า
สมมติว่าถ้าไล่ไปแล้วเนี่ยไปนอนอยู่หอพักใกล้เคียงกัน หรืออยู่ในห้องเดียวกันอันนี้ใช่ เพราะว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะมีคนป่วยเป็นไข้หวัดเนี่ยประมาณ 10 คนขึ้นไป เพราะฉะนั้นคลัสเตอร์ทุกแห่งเนี่ยไม่ได้ สำหรับคลัสเตอร์คนทั่วไปเช่นในบ้านเดียวกัน หรือว่าในโรงเรียนเดียวกัน อันเนี้ยหรือในที่ทำงานเดียวกันอันนี้ใช่ นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นตอนนี้เลยนะครับสำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากถ้าผิดนะอาจารย์ช่วยบอกนะฮะ สัมผัสจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมี confirm case ต้องเกิดมี confirm case ก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่ confirm อย่าเพิ่ง ไปตกตกใจ หรืออย่าเพิ่งโวยวายเก็บไว้ก่อน รอให้ผลการตรวจออกมาก่อน ถ้าผลการตรวจออกมา negative ก็จบนะครับ ก็เลิกโวยวายกลับไปนอนต่อที่บ้านได้ แต่ถ้าเผื่อ ผลออกมา positive เราก็จะแบ่งผู้สัมผัสออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มเสี่ยงสูงกับเสี่ยงต่ำ เสี่ยงสูงก็คือ household contact หรือ เข้าไปอยู่ในระยะ 1 เมตร นะครับ เกิน 5 นาทีที่ต่างคนต่างไม่ได้ใส่มาสนะครับ ต่างคนต่างไม่ได้ใส่มาสยกตัวอย่างเช่น พยาบาลแพทย์ท่านหนึ่ง นะครับ คนนี้ปรากฏว่าใส่มาสนะแพทย์ท่านหนึ่งนะใส่มาสยืนคุยกับแพทย์อีกท่านหนึ่ง อยู่ในระยะเนี้ยแต่แพทย์คนที่ไม่ได้ใส่มาสเนี่ยนะครับ ก็ สรุปสุดท้ายก็คือ แพทย์คนที่ใส่มาสเนี่ย เป็นโควิดนะครับ คนที่ไม่ได้ใส่มาสอยู่ในระยะ1 เมตรเนี่ยถือว่าใช่ไหมครับ เสี่ยงสูง ถ้าทั้งสองคนมีการใส่มาสถือว่าเสี่ยงต่ำ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแนะนำว่าที่ท่านที่บดีว่า ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลใครเป็นใครไม่รู้ พยายามใส่มาสทุกคน นะครับ ทุกคนขอให้ใส่มาสไว้นะครับ ที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนไข้หรือเกี่ยวข้องกับคนที่สงสัยจะหมู่มาก กรุณาใส่มาสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อมีมาสปั๊บจากเสี่ยงสูงเลยกลายเป็นเสี่ยงต่ำนอกนั้นถือว่าเสี่ยงต่ำหมดนะครับ เมื่อเสี่ยงสูงกับเสี่ยงต่ำเราทำยังไงแตกต่างกันนิดนึงนะครับถ้าเสี่ยงสูง เราจะทำ swab ใช่ไหมฮะเสี่ยงสูงเราควรทำ swab ในกรณีที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มีสัมผัสใกล้ชิดนะครับแล้วก็อะไรนะ
สัมผัสร่วมบ้านค่ะอาจารย์
สัมผัสร่วมบ้านนะครับมีเป็น บุคลากรทางการแพทย์หรือ พบว่า risk สูงมากในการที่จะใกล้ชิดให้ทำวันแรกที่เจอหรือว่าทำ5วันถึง7วันหลังจากที่สัมผัสแล้ว
ขอบคุณค่ะอาจารย์ทำ5 วันหลังจากสัมผัสค่ะ
แต่ว่าก่อน5วันถ้าเผื่อป่วยขึ้นมาให้ทำทันทีเลย นะครับแล้วภายใน14วันถ้าทำไปแล้ว negative ใน14วันหลังจากที่ทำครั้งแรกไปแล้ว negative ถ้าเผื่อยังป่วยอยู่ก็ให้ทำอีกเหมือนกันนะครับจำไว้นะส่วนเสี่ยงต่ำนะครับอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เสี่ยงสูงนอกนั้นเป็นเสี่ยงต่ำทั้งหมดเนี่ย ให้ระวังตัวพยายาม self quarantine ทำงานตามปกติได้ ย้ำอีกทีนะฮะทำงานตามปกติได้ในกลุ่มที่เสี่ยงต่ำ นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็มีข้อสรุปสั้นๆเพียงแค่นี้ฮะ อันดับต่อไปนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ ทางด้านแลบนะครับ ครับเชิญ ตอนนี้มันก็จะมีคำถามมาว่า ถ้าเขาสบายดีเนี่ย day 5 day 7ต้องสวอปไหม ตอนนี้ เชิญก่อนฮะเชิญก่อน
ถ้าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ในกลุ่มร่วมบ้านเดียวกับผู้ป่วยเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าสัมผัสใกล้ชิดจริงๆนะคะอันนี้ก็คือให้สวอปค่ะถึงแม้จะสบายดี day 5 ถึง
ครับ
day 7 ค่ะ
ต้องไม่ลืมนะไอเดียมันจะแตกต่างกันอาจารย์กุลกัญญาในฐานะที่เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านคลินิกคนไข้อาจารย์คิดว่าควรจะทำวันที่5ถึงวัน7ไหมถ้าสบายดี
คือในแง่ของระบาดวิทยาอาจจะมีความสำคัญ แต่ว่าในแง่ของการดูแลผู้ป่วยเนี่ย ถ้าหากว่า swab แล้วเนี่ยเราถ้ายังไงก็ตามเนี่ยเราถือว่าเขาอะมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า swab แล้วเกิด negative มันก็ไม่ได้ rule out ว่าเขาไม่ได้ติดโรค รวมทั้งว่า ขณะนี้เราก็ คิดว่าหลักฐานมันเริ่มมีมากขึ้นว่า ถ้าเขาแข็งแรงดีแม้ว่าเขาติดโรคมา ถ้าเขาแข็งแรงดีเนี่ย โอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อน่ะจะไม่เยอะ แม้ว่าจะพบเชื้อก็ตาม เพราะว่าอาการไอ อาการจามอะไรพวกนี้มันน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าง WHO เขาก็จะ declare ว่าผู้ที่จะแพร่เชื้อเนี่ย คือ2วันก่อนเริ่มมีอาการ ดังนั้นก็แปลว่าผู้ที่อาจจะมีเชื้อโดยไม่มีอาการเนี่ยเขาแทบจะไม่นับเลยว่าเป็นผู้แพร่เชื้อได้ ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุให้ว่า ถ้าหากว่าไม่มีอาการเนี่ยก็จะบอกทุกคนว่าใจเย็นๆไม่ต้อง swab ก็ได้เพราะว่า มันเกิดความวุ่นวายพอสมควรในการไป swab แล้วก็ถ้า swab แล้วเขาไม่มีอาการใน guideline ของเราก็ไม่ได้ offer การรักษาใดๆ ดังนั้นเนี่ย swab แล้ว ก็มีความรู้เท่าเดิมคือว่า ถ้าไม่ติดเชื้อก็แปลว่าก็ยังอาจจะติดได้อยู่ต้องระวังต่ออยู่ดีถ้าติดเชื้อก็เหมือนเดิมก็คือติดเชื้อแล้วก็ต้องระวังตัวต่อไปเหมือนเดิมอยู่ดีถ้าตัวเองไม่มีอาการก็ต้องเฝ้าระวังอาการตัวเองอยู่ดีในแง่ของเวชปฏิบัติจึงอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นใน guideline คนอาจจะงงว่าทำไม แนวทางของสำนักระบาดเนี่ยบอกให้ swab แต่ใน guideline ไม่ได้ให้ swab ค่ะ
ครับคืออันนี้คงจะเคลียร์นะครับว่าถึงแม้แตกต่างกันเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ critical สิ่งหนึ่งที่จะมีคนมาชอบมา ขอบอกว่าข้างบ้านหรือ ในบริเวณแถวแถวบ้านเนี่ยมีคนเป็น แล้วก็ตัวเองก็กลัวจะเป็นเพราะวันนั้นเดินผ่านหน้าบ้านไปซื้อของ แล้วก็ตอนนี้สบายดีขอตรวจได้ไหมไม่ตรวจนะครับ ยังไงเขาก็บอกว่าอยาก จะเสียเงินตรวจก็ได้สุดท้ายก็ตรวจจนได้ พอตรวจจนได้ออกมา negative แล้วก็บอกเขาบอกว่าอันเนี้ยหมอรับรองได้แค่ ไม่ติดตอนที่อยู่ในห้องตรวจและออกไปละ พอออกจากพ้นโรงพยาบาล5 เมตร 10 เมตรหมอไม่รับประกันบอกเขาเลยนะฮะ แล้วเขาก็ถามต่อว่าทำไมต้อง5 เมตรถึง10 เมตรก็นั่นแหละ นะครับคือประกันได้แค่5 เมตร 10 เมตรเท่านั้นเองน้องหลังจากที่คุณผ่านหน้าตลาดเราไม่รับประกันละเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เกี่ยวกับ habit นะฮะในการที่จะต้อง ใส่หน้ากากกับล้างมือสำคัญกว่าแล้วก็ไม่ไปอยู่ในที่ชุมชน